อันนี้คือการ test โปรแกรมภาษาหมาดูซิหมาจะรู้เรื่องไหม
พิมพ์ดิสวัสดี
หมาปุ้ยกับหมาแป้งจะรู้เรื่องไหม
สวัสดีไอ้กิจพี่พูดหน่อยสวัสดีปุ้ย ฉันขอเป็นเพื่อนหน่อย
จะทำการทดลองอะไรกันเนี่ยหนูงงไปหมดแล้ว
ปุ้ยขอมือหน่อย
คำมือเฮ้ยได้จริงๆด้วยโปรแกรมนี้ใช้ได้
เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่
ได้มา
เอาใหม่ นี่ได้จริงเลย โอ้ยเออแม่ง
ไหนกดใหม่สิ เฮ้ยได้อ่ะกิฟมีไฟรู้เรื่องโปรแกรมนี้ผ่านนะคะชื่อโปรแกรมอะไรคะ
ยังไม่ได้ ไปดู
ไหนชื่อโปรแกรมอะไรไหนดูหน่อย
Dog Technician
ไหนขอดูหน่อยชื่อโปรแกรมอะไรครับ
Dog Technician
อันไหนครับไหนโปรแกรมไหน
ด็อกเทชิชัน
อ๋ออันนี้เหรอครับโอ้โหฟังภาษามารู้เรื่องด้วย